สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเราจะมานั่งจิบเบียร์ดูหิมะกัน วันนี้มีแดดอากาศดีมาก อากาศไม่ได้เย็นมาก แต่ว่าก็ยังมีหิมะอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหิมะ ปกติถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นดินเลยนะ จะเป็นแบบภูเขาหิมะสะสมแบบสูงมาก แต่ว่าปีนี้ที่ออสเตรียอากาศค่อนข้างอุ่นไว ตอนนี้ก็เลยอย่างที่เห็นและเห็นดิน เพราะว่าหิมะก็เริ่มละลายหมดแล้ว แต่ว่าลานสกียังไม่ได้ปิด คาดว่าจะปิดไวๆนี้แหละ เพราะว่าหิมะค่อนข้างน้อยแล้ว ปีที่แล้วช่วงเดือนนี้หิมะคือยังขาวคลุมถนนอยู่เลยนะ แต่ว่าปีนี้หมดไวมาก แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้มาเล่นสกี เราแค่เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งดื่มชิลๆ เปิดหูเปิดตาก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ ดูไม่ค่อยมีคนเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวัน ตอนเรามานี้ก็ประมาณ9โมง10โมง สัก11โมงเที่ยงนี้คนก็คือเต็มแล้วอะตรงนี้จะมีร้านอาหาร3ร้าน อีกร้านหนึ่งที่อยู่ในลานสกีคนก็จะเยอะหน่อย เพราะว่ามันสะดวก เดี๋ยวเราจะไปนั่งดื่มตรงลานสกีที่มีหิมะกันว่าแล้วก็ไปเลยไม่ได้มาเล่นหรอก เรามาหานั่งจิบน้ำเก๊กฮวยให้เย็นๆชื่นใจ แล้วก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู ก่อนจะจากกันไปเรามีคำคมมาฝากเพื่อนๆหนึ่งประโยค นั่นก็คือ ไม่สายเกินไปที่จะออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย